ตีสามคืนเดือนดับสนิทไร้ดาว คลอเคล้าด้วยกลิ่นธูปจางๆ จากศาลาบำเพ็ญบุญของวัดป่าช้างเงียบสงัด มีเพียงเสียงประตูหลั่นดานขยับเบาๆ จากกุฏิพระรูปหนึ่ง พระประหลัดบุญถึงก้าวออกมาเงียบเชียบ สบถในใจเบาๆ เวรกรรมของไอ้แก้ว คืนพรุ่งนี้คือวันโกนใหญ่ และงานศพไอ้แก้วที่นอนนิ่งอยู่ในโลงทองหน้าเมรุนั้น ยังไม่ได้ตัดเล็บมือเล็บเท้าตามประเพณีโบราณ ที่เชื่อกันว่าเป็นการเตรียมกายให้ผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดี ลมวูบหนึ่งพัดหวีดหวิว พลันให้รู้สึกหนาวสะท้านถึงกระดูก สัปเหร่อคงหลับเป็นตายไปแล้ว จะปลุกก็เกรงใจเวลาดึกดื่นเช่นนี้ พระประหลัดบุญถึงตัดสินใจจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง แม้จะผิดวินัยสงฆ์อยู่บ้าง แต่ก็เพื่อความสบายใจของญาติโยม และดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ ท่านเดินไปที่ศาลาไม้เก่าๆ ด้วยจิตที่ไม่หวั่นไหว แม้จะเคยได้ยินเรื่องเล่าขานถึงอาถรรพ์ป่าช้าแห่งนี้มานักต่อนัก ไฟฉายส่องนำทางกระทบเงาร่างในความมืดที่ดูเหมือนจะล้อเลียนยามต้องแสง พระประหลัดบุญถึงเปิดโลงออกช้าๆ สัมผัสถึงความเย็นยะเยือกของศพ ไอ้แก้วที่บัดนี้ตัวแข็งทื่อ รอยยิ้มจางๆ สุดท้ายยังคงประทับบนใบหน้าซีดเซียว ขอบตาใต้แสงไฟฉายเป็นประกาย เมื่อท่านเริ่มใช้กรรไกรเล็กๆ ที่หยิบติดมือมาตัดเล็บมือก่อนจะถึงเล็บเท้า พลันนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เหมือนจะมาจากภายในโลงเอ่ยขึ้นข้างหูท่าน ท่านตัดเล็บให้โยมแล้วหรือ พระประหลัดบุญถึงสะดุ้งสุดตัว กรรไกรหลุดจากมือ เสียงลมหายใจสะดุดกึก ความเยือกเย็นปกคลุมทั้งร่าง ไม่ใช่ความเย็นจากศพ แต่เป็นความเย็นที่จับขั้วหัวใจท่านเอง ภาพของไอ้แก้วที่เคยยิ้มให้ท่านเมื่อหลายปีก่อน ผุดขึ้นมาในห้วงความคิด ท่านเคยเทศนาสั่งสอนเรื่องกฏแห่งกรรมให้ไอ้แก้วฟังบ่อยครั้ง ไอ้แก้วเป็นคนดี แต่ก็มีนิสัยขี้ลืมเป็นประจำ โยมแก้ว โยมยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกหรือ พระประหลัดบุญถึงพยายามรวบรวมสติถามออกไป เสียงกระซิบนั้นตอบกลับมาอย่างแผ่วเบา ปนกับเสียงหัวเราะแหบแห้งชวนขนลุก โยม โยมลืมตัดเล็บตัวเองก่อนตาย ท่านก็เลยต้องลงมาจัดการให้ โยมจะไปไหนได้เล่า หากยังไม่พร้อม พระประหลัดบุญถึงหน้าซีดเผือด ยิ่งกว่าสีหน้าของไอ้แก้วในโลง ท่านรีบตัดเล็บที่เหลือให้โยมแก้วอย่างรวดเร็ว มือสั่นเทาจนเกร็ง เมื่อตัดเสร็จท่านก็รีบปิดฝาโลง แทบจะไม่ได้เห็นว่าดวงตาของโยมนั้นเริ่มลืมและจ้องมองขึ้นมาในความมืด พร้อมรอยยิ้มที่กว้างขึ้นอย่างช้าๆ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เมื่อพระรูปอื่นๆ ตื่นขึ้นมา ต่างก็แปลกใจเมื่อเห็นพระประหลัดบุญถึงนั่งสวดมนต์เงียบๆอยู่หน้าศาลาบำเพ็ญบุญ ใบหน้าของท่านยังคงซีดเผือด และใต้ตาคล้ำลึก ราวกับไม่ได้นอนมาหลายวัน ไม่มีใครรู้ว่าพระประหลัดบุญถึงได้ติดตาตรึงใจกับเสียงกระซิบยามตีสามที่ย้ำเตือนไม่ให้คนเป็นต้องลืมแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่สุด เพราะเมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถทำให้ลืมสิ่งที่เคยลืมได้